สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้อง ตอนนี้บ่าวทองกะมาอยู่หน้าห้างสยามพารากอนเนาะทุกคน นี่ส่วนด้านบนก็จะเป็นสถานี BTS เนาะพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว รถไฟฟ้า ว้าว BTS เนาะพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ส่วนด้านนี้นะพี่น้อง ก็จะเป็นหน้าห้างเนาะทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะทุกคน นี่ส่วนทางนี้ก็ทางเข้าซื้อตั๋ว BTS นั่นเองเนาะทุกคน ว้าว คนก็หลายหลายนะทุกคน มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะทุกคนเอ้ย ทุกคนเอ้ย ว้าว สยามพารากอน ชาวต่างชาติ ส่วนหลายมีแต่คนจีนนะพี่น้อง จีน เวียดนาม ฝรั่ง ต่างชาติเต็มหมดเลย โอ้ อ๋อ โท้พี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางห้างแฟร์วันเนาะพี่น้อง ไป พาทุกคนทุกท่านชมเบิ่งบรรยากาศอีกห้างหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ส่วนด้านนี้ก็เป็นหม่องเขาซื้อตั๋วนะทุกคน ซื้อตั๋วเต็มหมดเลย คนก็หลายเติบอยู่เด้ ไปพี่น้อง บ่าวทองสิมุ่งหน้าไปทางนี้นะ เข้าไปอีกห้างหนึ่งนะทุกคน ทางนี้ก็เป็นห้างห้างหนึ่ง เดินอยู่ข้างบนนะทุกคน อันนี้บ่าวทองอยู่ข้างบนนะ อยู่หม่องสกายวอล์กนะ ว้าว มาฝั่งนี้พี่น้อง มาฝั่งนี้ เดี๋ยวบ่าวทองสิให้ทุกคนชมเบิ่งย่านนี้ก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าทางนี้มันทะลุไปเบิดเนาะทุกคน นี่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ เบิ่งเอานี่พี่น้องเอ๋ย ความเจริญ ความพัฒนา ความก้าวหน้านะทุกคน เบิ่ง มีแต่จอทีวี จอ LED ทั้งนั้นทุกคน ที่เขาเฮ็ดแบบ เอาจอทีวีมาเฮ็ดแทนปูนซีเมนต์นะพี่น้อง แทนอิฐ เบิ่งเอานี่พี่น้อง แต่ละห้างนะทุกคน เบิ่งเอา เต็มหมดเลย มีแต่จอทีวีทั้งนั้นพุ้น โอ้โธ่ ทุกคนเอ้ย บ่าวทองสะออนอีหลีเอาหลอ ส่วนข้างบนนะพี่น้อง ก็สิเป็น ทางรถไฟฟ้าเนาะทุกคน สองชั้นซ้อนกัน ใส่หลายเลยทุกคนเอ้ย ว้าว ส่วนข้างล่างก็สิเป็นทางรถยนต์เนาะทุกคน ພຸ້ນ ส่วนทางหน้าก็คนก็หลายหลาย ไปพี่น้อง บ่าวทองก็สิพาทุกคนเดินเข้าห้างตัวนี้เนาะทุกคน เป็นห้างอีกห้างหนึ่ง นี่ สามารถเดินทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน เบิ่งเอา อยู่ทางในนี่แฮงคักทุกคนเอ้ย เบิ่ง โอ้โห ไฟสว่างไสว กลางคืนกลางวันเหมือนกัน บ่มีมืดบ่มีดับพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งจอทีวีเต็มเลยย่านนี้พี่น้อง จอทีวีเต็มเลยพุ้น ป๊าดโธ่ ห้างก็ใหญ่ๆ นะพี่น้อง ทะลุไปหลายห้างนะนี่ ส่วนทางนี้เข้าไปได้คือกัน ส่วนทางนี้ก็สิลงไปพุ้นนะพี่น้อง เบิ่งคนก็หลายหลาย โอ้โห พี่น้องเอ้ย ไปไปไป บ่าวทองก็สิพาทุกคนลงไปชมเบิ่งอยู่ด้านล่างนะทุกคน เบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ย เขาเฮ็ดเขาสร้างเขาพัฒนาห้าง ทำไมมันใหญ่ ทำไมมันสูง ทำไมมันงามเนาะพี่น้อง นี่แหละ ชาวต่างชาติเขาอยากมา เขาอยากเที่ยว เบิ่งเอา มีแต่จอทีวีทั้งนั้นนะทุกคน ทุกคน สแกน QR code จอบักใหญ่ นี่ทางนี้ก็ทางออกจากห้างนะทุกคน ป๊าดโธ่ ว้าว โอ้โห พี่น้องเอ้ย ทางนี้นี่ เบิ่งเอานี่ มีจอทีวีทั้งนั้นนะทุกคน โอ้โธ่ สว่างไสวเลย พี่น้องเอ้ย ว้าว โอ้ เบิ่งป้ายโฆษณาเขาเต็มเลย มีแต่ป้ายจอ LED ทั้งนั้นทุกคนเลย พู้น คนก็หลายหลาย เบิ่งฝรั่ง ฝรั่งก็ถ่ายรูป เช็คอิน ฝรั่งต่างชาติเขามักเด้อพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย สว่างหูสว่างตา อันนี้มันบ่แม่นไฟหลอดไฟนะพี่น้อง เป็นไฟของจอทีวี ความมันใหญ่นี่เบิ่งเอานี่ ใหญ่แฮงพี่น้อง นี่ นี่ ตัวนี้แฮงใหญ่ทุกคนเลย ตรงมุมพอดีเลย ว้าว ทุกคนเลย โอ้ โอ้ย ทุกคน โอ้โห พู้น บินขึ้น นี่ นักเรียนเต็มเลย ป๊าดโธ่ ทุกคน มีแต่ห้างใหญ่ๆ ห้างสูงๆ ทั้งนั้นทุกคนเลย โอ้โห พู้น บินขึ้นอวกาศ ไปพี่น้อง บ่าวทองก็จะพาทุกคนเดินไปย่านนี้เนาะทุกคน นี่ มีที่นั่งพักผ่อน ว้าว โอ้โห ทุกคนเอ้ย ย่านนี้ ย่านนี้ เดินย่านนี้พี่น้องเอ้ย สว่างหูสว่างตา ว้าว ใหญ่โตมโหฬารทุกคน พู้น เบิ่งทางนี้ ไฟ อันนี้น่าจะเป็นร้านตัดแว่นนะทุกคน ร้านแว่นตา ว้าว พู้น พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นธนาคารนะ น่าจะเป็นธนาคารทุกคน ตัวนี้นะ โอ้โห เนาะ เบิ่งติธนาคารความมันใหญ่ น้องเอ้ย ใหญ่แฮง ใหญ่อีหลีอีหลอ สุดยอด พิลึกพิโล ว้าว พู้น คนก็หลายๆ ทุกคนเลย หลายแฮง นักเรียนเต็มเลย ไปพี่น้อง นี่ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นธนาคารนะทุกคน เบิ่งคนเข้าคนออก โอ้ เต็มเลย คน โอ้ย หรูหราอลังการ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ย กว้างใหญ่กว้างโต ส่วนด้านนี้นะทุกคน นี่เขากำลังสร้าง กำลังเฮ็ดตึกใหม่นะนี่ โธ่ ไปพี่น้อง บ่าวทองก็จะขึ้นสะพานลอยนะทุกคน จะขึ้นไป ห้าง MPK นะทุกคน โตสะพานลอยโตนี้ก็เชื่อมต่อใส่ห้าง MPK บ่าวทองก็สิขึ้นเบิ่งพี่น้อง นี่ ขึ้นไปได้ปุ๊บ มันก็สิมีประตูเข้านะทุกคน ประตูเข้า โอ้ เย็นฉ่ำเลยพี่น้องเอ้ย ไกบอร์กโตนี้นะ ว้าว คนก็หลายหลายทางใน ทางในเป็นห้างนะทุกคน ว้าว นี่พี่น้อง ทางนี้พี่น้องเอ้ย ทางนี้ ส่วนทางนี้ก็สิมุ่งหน้าไปทางนั้นนะ คิงพาวเวอร์มหานคร มุ่งหน้าไปพุ้นนะพี่น้อง มุ่งหน้าไปทางสะพานตากสินนะพี่น้อง ไปทางสีลมเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้นะทุกคน ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นธนาคารกรุงศรีเนาะทุกคน ความมันใหญ่ความมันสูงนะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละ ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามเนาะทุกคน สวัสดีครับ